วันนี้พามาเที่ยว Little Tree Garden ไม่ไกลจากกรุงเทพมาดูสีเขียวบ้าง พักสมองพักตาพักใจ เดี๋ยวพาไปดูข้างในค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนส่วนนอก outdoor นิดหนึ่งก็ชมธรรมชาติสูดอากาศไปสั่งอาหารก็มานั่งทานเชิญเรื่องนั่งตามสบาย ถ้าใครไม่อยากจะรับ อากาศบริสุทธิ์ก็เข้าห้องแอร์ค่ะ ตรงนี้ก็มีห้องแอร์นะคะ สวยงามคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะคุณแม่เจ้าของ Little Tree ค่ะ Garden คุณแม่ชื่ออะไรคะ
บังออนค่ะ
คุณแม่บางออนนะคะ ที่นี่เกิดเปิดเปิดมานานยังคะ
น่าจะถึงยี่สิบปีนะ
มูยี่สิบปี
สิบกว่าปี จ้ะ
เกือบยี่สิบปี สวยมากเลยค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
กรุงเทพอะหาหาแบบต้นไม้เยอะๆ แล้วก็
ค่ะ
บรรยากาศสีเขียวอะไรเงี้ยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ยากมากและที่นี่ที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือ อาหารทุกอย่างเป็นออร์แกนิกทำไมชื่อ Little Tree คะ
ค่ะลูกลูกเป็นคนตั้ง
อ๋อลูกเป็น
คงชอบต้นไม้
อ๋อค่ะ
อ่า
แต่ไม่ Little เลยนะคะ
<laughs> อยู่มาหลายสิบปีเลยไม่ตั้ง
โอ้ ใช่ค่ะต้นไม้ใหญ่หมดเลยค่ะ แล้วก็สวยมาก
อ่า
เดี๋ยวเราไปเดินดู
ได้ค่ะ
เดินดูห้องต่างๆที่นี่นะคะ
ได้ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ที่นี่มีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยไหมคะ นอกจากมีอาหาร
กิจ มีอาหารแล้วก็ มันจะมีเวิร์กช็อปมีเข้ามาจัดแล้วก็เมื่อก่อนก็ลูกก็จะมี
ค่ะ
ไปเข้าค่ายเด็ก
อ๋อมีเข้าค่ายเด็กด้วยนะคะ
จ้า โรงเรียน
แล้วจุดเริ่มต้นที่ที่เปิดที่นี่คะ
ก็จะมีมา เริ่มต้นนี่มาจาก ลูกสอนหนังสือ
อ๋อสอนหนังสือ
ลูกสอนภาษาอยู่จ้าลูกสอนภาษา
ผู้ปกครองมานั่งรอ
มานั่งรอจ้า
ก็เลย
แล้วก็ผู้ปกครอง
มีน้ำชานิดหน่อย
ค่ะก็มีอาหารบ้างนิดหน่อยทีแรกก็เป็นน้ำสมุนไพร
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ยายก็ต้มให้ ไว้ให้เด็กๆไว้ให้ผู้ปกครองทานกับเด็กๆบ้างแล้วก็ผู้ปกครองก็พออยู่ถึงเที่ยงก็บอกว่าไม่ไปไหนละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็แบบว่าจะจะรอทานข้าวที่นี่เลย
ทานข้าว ก็เลยทำกับข้าวเลย
ก็เริ่มทำกับข้าวเริ่มจากนั้น
อ๋อ
ก่อนจะเป็นร้านอาหาร
อ๋อค่ะ อันนี้
อันนี้จะอันนี้เป็นห้อง ห้องที่ของลูกสาวเขา เอาของที่เขาสะสมมาจากอังกฤษจากเขาอยู่ที่นั่นจ้าแล้วก็มันเยอะเกินเขาก็เลย
อ๋อค่ะ ชอบมากเลยอ่ะ
<laughs>
มาถูกที่พอดีค่ะ
เก่าๆเป็นของของบางทีตั้งเป็นร้อยปียังมีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาหาซื้อมา หาซื้อเป็นของที่
อันนี้ไว้ขายใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็มันเยอะเกินก็บอกว่า เอามาเอามาขายเถอะ
เอาไว้ ให้ให้คนอื่นบ้างสมบัติผัดกันชม
จ้า จ้า
อันนี้ก็เป็นห้องสะสมนะคะ
ฝนตกค่ะ ค่ะมีเป็น
โอ้เยอะ
ของ <laughs> ญี่ปุ่น จ้าเป็นของญี่ปุ่น
อันนี้เป็นถ้วยชามของญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
สะสมไว้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกที่หนึ่งนะคะ คุณแม่บอกว่าที่สวยมาก เพราะว่าติด แม่น้ำท่าจีน เราต้องไปชมแม่น้ำท่าจีนอุ้ยทำตัวเหมือนเจ้าของไงไม่รู้นะพูด
ค่ะ
ตรงนี้ติดแม่น้ำท่าจีนใช่ไหมคะ
ค่ะตามแม่น้ำท่าจีน
มุมเนี้ยไว้ถ่ายรูปได้สวยๆ
มีเคย
มุมสวย
เจ้าหนุ่มเจ้าสาวเป็นแฟนกันเขาพามานั่นเขาพามาสวมแหวนเซอร์ไพรส์แฟนอะ
อ๋อมาขอแต่งงานกันตรงนี้
มาใช่มาขอแต่งงานเซอร์ไพรส์ที่
อ่าเป็นมุมขอแต่งงานได้อีกมุมนะคะที่นี่เชิญนะคะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องทำขนมยายทำเตาถ่านจ้ะที่ทำขนมสังขยาทำอะไรจะอยู่หลังจาก
ทำเองเลยนะคะ
<laughs> อยู่หลังจาก
ออร์แกนิกด้วยทำเองด้วย
<laughs>
หาทานยากต้องมาละ
จ้ะ ตรงนี้นะจ๊ะ
โอ้โห
<laughs>
น่ารักมากเลยค่ะ
อยู่แบบอะไรล่ะพอแก่แล้วนะก็อยู่เงียบๆอยู่ตรงเนี้ยแล้วเด็กก็นั่นเขายุ่งกันก็ <laughs> อ่า
โอ้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะห้องทำขนมเด็กๆเคยเห็นไหมโม่อะ
ได้ได้
รู้จักไหมโม่อะ
อ๋อ เนี่ยโม่โม่สมัยก่อน
รู้จักไหมไม่มีใครรู้จักเลยค่ะ
<laughs> ตากฝน
นี่คือเตาถ่านดูตู้กับข้าวนี่ตู้กับข้าว ตู้กับข้าวนี่เคยเห็นไหมเอ่ยมีท่าน้ำด้วยนะคะ
<laughs> อันนี้ อันนี้ก็มาครัวสำรองเวลานึกอยากจะนั่นอะไรก็ทำแต่ชอบเตาถ่านมากกว่าใช่โล่งๆไม่ค่อยได้ทำมากมายจ้ะ
โล่งๆ อ๋อไม่ทำมากมาย
แต่ตอนนี้ใช่เพราะในครัวใหญ่เขามีนั่นอยู่
ไม่ทำมากมายแต่เตาแพงมาก <laughs> ที่นี่เค้กนะคะคุณแม่ทำเองนะคะ ขึ้นชื่อสุดคือแครอท แครอทเค้กใช่ไหมคะ แล้วก็สังขยาฟักทองร้านนี้นะคะมะพร้าวอ่อนสังขยาอันนี้ออร์แกนิกนะคะออร์แกนิกทำเองนะคะและอันนี้คือ dark beer นี่รู้จักไหมคะตะขบเออเนี่ยโอ้สมัยก่อนเล็กๆนะขึ้นที่รั้วนะแล้วก็ไปเด็ดกินหวานหวานเลมอนชีสเค้ก
ดักเบียร์ ร้านว่า เลมอน เลมอนชีสเค้ก
และนี่แมคคาเดเมียน้ำนะคะนี่น้ำผึ้งเลมอนมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วก็อันนี้ลูกว่าเริ่มจากอะไรก่อนดีคะหนู
น้ำผึ้ง อืม
เคี้ยวไปเจอเนื้อแครอทเลยอะไม่หวานมาก ขออนุญาตทานตะขบนะคะ
กบ
อืมใช่เลย
อันนี้ปลอดสารแน่นอน
รสชาติเหมือนสมัยตอนเด็กๆอ่ะเขาบอกว่าอันนี้เขาบอกว่าขายดี
มะพร้าว
หนูขอชิมอันนี้
จ้ะ ลองดู จ้ะ สองพัน ถ้าออกสีส้มก็จะเป็นพันนี้ ถ้าว่าออกสีเข้มเปรี้ยว
เปรี้ยวแต่อร่อยอ่ะตื่นเลยค่ะอยากทานอันเนี้ย
จ้ะดักเบียร์นะ ผสมเบียร์ดำ
อ๋อ
จ้ะ เบียร์ดำผสมเบียร์ดำมีกาแฟหน่อย
เราก็สงสัยนะว่า
มี ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ใช่จ้ะผสมหลายอย่าง
อันนี้อร่อย
ค่ะดักเบียร์อ่าหลานชอบ
dark beer อร่อย ได้กลิ่นกาแฟนิดหนึ่ง
นิดนิดจ้ะ
ช็อกโกแลตนิดหนึ่ง
จ้ะ
แล้วตัดด้วยครีมนี่ออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วทานแล้วมันแบบมีจุยซี่อ่ะตอนนี้มะพร้าวค่ะมะพร้าวเนี่ย
อืม
ออร์แกนิกนะคะคุณแม่บอกว่ามะพร้าวสังขยา
เวลาเขาจะนั่นจะฟอกให้ขาวขัดให้ขาว
จะฟอกให้ขาว
แต่อันนี้เอาสารส้ม
อ๋อฟอกสารส้ม
สารส้ม ใส่ไปนิดนิดนะ
โอ้ย อืม ขอข้าวเหนียวด้วย นวลนวลมากเลยอ่ะมันนวลแบบ
ค่ะ
หอม หอมกะทิ หอมน้ำตาลโอ้โหฟักทองว่า
ลองทานฟักทองนิดนึง
นี่มันแบบ มันลื่นมากเลยอ่ะลื่นนุ่มเหมือนทานไข่ตุ๋นเลยอ่ะหวานแบบกำลังดีอ่ะเข้ากับฟักทองนะฟักทองเนื้อเนื้อข้าวเหนียวนะครับ
จ้ะ
อันนี้เนื้อข้าวนวล
คือฟักทองญี่ปุ่นก็จะเนื้อ
ละลายในปากเลยอ่ะไม่อยากบอกนอกจาก เค้กของหวานแล้วนะคะ อาหารที่นี่นะคะยังอร่อยอีกนะคะอยากขอแนะนำเนาะเขาบอกว่า signature ของที่นี่นะต้องมานะคือแกงเขียวหวานซี่โครงหมูกรุบ
กรุบกับ
กะลาและอีกอย่างหนึ่งคือเมี่ยงดอกไม้ ดอกไม้ในสวนนี้หมดเลยนะคะออร์แกนิกหมดที่นี่นะคะเปิดเก้าโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะคะหยุดวันพุธวันนี้นะคะแม่พามาชมบรรยากาศในสวนนะคะอาหารอร่อย ได้ธรรมชาติได้สุขภาพดีเดี๋ยววันหลังจะพาไปเที่ยวอีกนะคะถ้าใครชอบตามมานะคะ Little Tree Garden นะคะพุทธมณฑลสายห้าแล้วก็มาเข้าที่วัดอ้อมใหญ่สำหรับวันนี้แม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ